สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมของชาวราศีเอ่อสิงห์คือพฤติกรรมระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก เอ่อกันยายนนะครับ ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออนุญาตยิงตาม หลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีสิงห์ทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เอามาดูกันเนาะชาวราศีสิงห์ในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ชาวราศีสิงห์ในอดีตที่ผ่านมา คุณอยากให้เขาว่าปรับปรุงพฤติกรรมมากๆเลย แล้วก็ดูพฤติกรรมเขามาโดยตลอดนะว่าเขาทำตัวดีขึ้นหรือยัง แต่ว่าหลายๆครั้งหลายๆคราเนี่ยเขาเองก็ทำเหมือนที่เล่นจริงๆ บางทีก็ทำไม่ได้ไม่ได้สนใจในเออไม่ได้ทำตามที่คุณต้องการจริงๆอ่ะมันทำให้คุณต้องรู้สึกค่อนข้างเบื่อ แล้วก็ให้โอกาสเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่ามากๆเลย แต่เขาเองก็รู้สึกค่อนข้างเบื่อ เบื่อกับสิ่งที่คุณที่สิ่งที่คุณมากำหนดกฎเกณฑ์ให้ทำนู่นทำนี่เกิดขึ้นนะเนาะ หรือสิ่งที่คุณบอกกล่าวเขาอะไรเงี้ยนะเหมือนมาบังคับเขาเนี่ยเขาก็รู้สึกมันเบื่อเบื่อและช่วงปัจจุบันแล้วเนาะหนึ่งถึงสองสิงหนึ่งถึงสองกรกฎาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างหนึ่งสองกรกฎาคมเนี่ยช่วงนี้เขาแสดงเขาฟาดหัวฟาดหางมากๆเลย มันทำให้คุณรู้สึกว่าเอออาจจะต้องยอมยอมเขาหน่อย ที่ผ่านมาอาจจะบีบเขามากเกินไป คุณเองพยายามทำตัวดีมากขึ้น ซึ่งเขาเองอ่ะพอเห็นคุณทำตัวดีก็มีความรู้สึกดีใจมากขึ้น แต่ไม่วายเนาะคุณก็มีเหมือนว่าอ่ะช่วงนี้เขารู้สึกเบื่อ คุณจะมาให้ไม่ให้เขาเที่ยวคืนไม่ให้เขาทำอย่างนี้ ไม่ไหวแล้วทะเลาะกันมาทะเลาะกันครับคุณก็ยอมเขาพอคุณยอมเขาเสร็จแต่ก็มีแอบกำหนดอีกว่า แต่ก็ยังไปไม่ได้อยู่ดีนะ <laughs> อย่างเงี้ยมันทำให้เขาค่อนข้างเบื่อแล้วก็เซ็งอ่ะ นะครับ ซึ่งคุณเองอ่ะที่ทำไปก็เพราะรักเพราะห่วงแหละเนาะไม่อยากให้เขาทำตัวไม่ดีอะนะครับ ซึ่งเขาเองก็ค่อนข้างเบื่อหน่ายคุณอะนะ เดี๋ยวมาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคนกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ เอามาดูเนาะว่าใจในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองก็อยากปรารถนาดีแล้วก็อยากให้เขาว่าเข้าใจคุณด้วยนะครับไม่อยากให้เขามาต่อต้านมาข้อแม้เมียหงุดหงิดไฟอะไรเงี้ยซึ่งคุณนี่ก็รู้สึกค่อนข้างเบื่อค่อนข้างเหนื่อยกับพฤติกรรมของเขาว่าว่าเขาจะมีข้อแม้ข้อต่อรองแต่คุณก็เข้าใจแหละพยายามผ่อนปลนให้เขามากขึ้นนะครับ แล้วก็พยายามมาอยากให้เขาว่าทำตามคุณอ่ะยังไงคุณก็ไม่ปล่อยอ่ะไม่ไม่ปล่อยเขาทำตามใจหรือทำ ไปเตลิดเปิดเปิงเหมือนเมื่อก่อนเนาะคุณไม่ปล่อยขนาดนั้นแล้วเขาล่ะเขาคิดในตัวตัวคุณเนาะเขาเองก็รู้แหละว่าคุณรักเขาไม่รู้เนาะแต่เพียงแต่ว่าบางครั้งบางคราเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมทีอ่ะคุณทำได้ทำไมไม่ให้เขาทำอะไรเงี้ยที่คุณไปเที่ยวคืนได้ทำไมไม่ให้เขาเที่ยวอะไรเงี้ยทำไมคุณเล่น โซเชียลได้ทำไมมันบังคับให้เขาไม่เล่นอะไรเงี้ยมันมีคำถามเกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมนะเขารู้สึกว่ามันต้องยุติธรรมสิถ้าเป็นความรักก็ต้องเชื่อใจต้องยุติธรรมต่อกันทำไมเขามาทำอย่างเงี้ยก็รู้ว่ารักอะแต่วันนี้มันน่าเบื่อมันรู้สึกอึดอัดอะเขารู้สึกอย่างนั้น เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เอามาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่สามถึงสิบห้า กรกฎาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างสิบหกถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมี ชาวราศีสิงห์บางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดูสามถึงสิบห้ากรกฎาคมก่อนเนาะช่วงนี้ชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างเอ่ยสามถึงสิบห้ากรกฎาคมช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ก็เหมือนเดิมเขาจะขอไปทำนู่นเขาจะขออย่างนี้คุณก็ไม่ค่อยให้เท่าไหร่มันทำให้เขาค่อนข้างมันทำให้เขาอะก็ ก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณหรอกเนาะแต่คุณจะค่อนข้างหงุดหงิดแต่ว่าทำไมเขาต้อง มาทำอย่างมาทำยั่วประสาทคุณด้วยแล้วคุณก็รู้สึกค่อนข้างเหนื่อยว่าทำไมเขา ต้องให้คุณพูดซ้ำซากๆว่าต้องให้เขาคุณคอยหงุดหงิดคอยห้ามตลอดนะ นะครับแต่ว่าเขาเองอ่ะก็รู้สึกค่อนข้างเบื่อจริงๆแหละนะ อาจจะขอไปเที่ยวนู่นอาจจะขอทำอย่างนั้นอย่างนี้ที่เคยคุณห้ามตามไปเนี่ยเขาก็เบื่อเขาอยากเขาอยากจะไปเที่ยวอยากไปเจอเพื่อนฝูงอยากจะเล่นนู่นเล่นนี่อะไรเงี้ย คุณก็คอยห้ามมันก็มีความเสี่ยงเกิดขึ้นนะช่วงนี้เหมือนเขาจะรู้สึกปลงๆเกิดขึ้นนิ่งๆเกิดขึ้นมันทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไรหรือเปล่า <laughs> เขา โกรธคุณหรือเปล่าวะหรือเขามีทำจะไปทำอะไรลับหลังหรือเปล่านะคุณก็มีความสงสัยเขาเกิดขึ้นไปอย่างนั้น แล้วก็ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมช่วงนี้คุณจะผ่อนปรนมากขึ้นอะไปเที่ยวกลางคืนก็ได้ไปหาเพื่อนก็ได้เล่นนู่นเล่นนี่ก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรซึ่งเขาก็รู้สึกก็ดีขึ้นน่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนที่ผ่านมานะครับเหมือนเขาจะไปเที่ยวเหมือนเหมือนอาทิตย์อาทิตย์ต้นเดือนนี้จะไปเที่ยวเพื่อนกับเพื่อนฝูงอ่ะตอนนี้คุณไม่ให้ไปช่วงปลายเดือนเงี้ยเพื่อนฝูงเขาไม่ได้ไปกันแล้วมันเขาก็มีความเซ็งเกิดขึ้นน่ะความเบื่อเออมันก็รู้สึกดีไหมก็ดีแต่มันเบื่อมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเนาะแต่ว่าเขาเองก็รู้สึกอ่ะในเมื่อคุณให้ไป จะเบื่อยังไงก็หาเรื่องเที่ยวหาเรื่องทำนู่นทำนี่ดีกว่านะครับบางท่านบางคนก็ เออเขาคุณอาจจะห้ามเรื่องห้ามเล่นสื่อโซเชียลห้ามเล่นนู่นนี่นี่อะไรเงี้ยเขาก็เล่นในช่วงนี้นะครับ ซึ่งคนซึ่งเขาตัวนี้มีเบื่อมากๆเลยแต่จริงๆอ่ะตอนหลังๆเนี่ยช่วงปลายๆเดือนเขาจะแกล้งเนาะเพราะเขารู้พฤติกรรมคุณแล้วว่าอ๋อคุณเนี่ยต้องทำนิ่งๆถึงจะยอมเกิดขึ้นซึ่งคุณเขาก็พยายามทำตัวมีพฤติกรรมนิ่งๆทำเบื่อๆเซ็งๆให้คุณอ่ะเหมือนยอมเขามากขึ้นคุณเองก็ไม่ได้รู้หรอกมองเขาเป็นอะไรหรือเปล่าช่วงนี้ดูเขาไม่ค่อยเหมือนเดิมดูเขาไม่ค่อยสดใสก็มีความเป็นห่วงเขาไปอย่างนั้น ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์ไว้แค่นี้นะครับชาวราศีสิงห์ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็ แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า